ค่ะวันนี้ที่โรงแรมเดอะริเวอร์นะคะที่จังหวัดเชียงราย เราก็จะเป็นทางภูมิภาคภาคเหนือจัดเป็นกิจกรรมนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดนะคะ โดยจังหวัดตากเราก็จะนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวที่โดดเด่น อย่างเช่นเส้นทางไปน้ำตกทีลอซู เส้นทางสายดอกไม้ เส้นทางไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดตากนะคะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ผอท่านผอภูมิภาค จะนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวของภาคเหนือทั้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็ผอสำนักงานทั้ง สิบเอ็ด สำนักงานและหนึ่ง ศูนย์ท่องเที่ยวนะคะ ก็จะนำเสนอในเรื่องของสินค้าที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรม Table Top Sale ที่จะให้ผู้ประกอบการให้แนะนำการเสนอขายนะคะ ผู้ประกอบการแต่ละภาคก็จะมานำเสนอขายโดยทางตากเราให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากอุ้มผางมาเสนอขายเส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดตากพบพระ แม่สอดนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวไปถึงอุ้มผางนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงของเหนือพร้อมเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ
หนึ่งแสนกว่าคนนะครับ ก็ มีรายได้อยู่ที่ สี่พัน สี่
มันต้องใช้เวลาเดินทาง อย่างน้อยเอ่อไปต้องสามสามคืนสี่วัน เพราะว่าไปอุ้มผางต้องนอนสองคืน
เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวก
เดี๋ยวนี้สะดวกแล้ว
ปกติว่าก่อนที่แม่กับเพื่อนนี่ก่อนก่อนรถเป็นโคลนเลย
มันก็เหมือนเหมือนเดิมนิดนึงค่ะ
มันมีแบบนั่งเรือเข้าไปเลย
แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นช่วงหลังยี่สิบจะเป็น มีแค่สี่คนเองค่ะ เล็ก
เดี๋ยวนี้นายกมีแต่วัยรุ่นวัยรุ่นเท่านั้นนะ อย่างคุณเอ็มก็วัยรุ่นนะเนาะ โชว์ท่องเที่ยวอุ้มผาง สมาคม ผู้ประกอบการ เที่ยวไทยจะจัดไปที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับสมาชิกซึ่งเป็นบริษัททัวร์เท่าไหร่กี่รายคะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบรายนะคะเป็นสมาชิก ไปเปิดบินที่แม่สอดนะคะของสายการบินแอร์เอเชีย